ครับสวัสดีครับผมเป็น Channel RL แล้วก็ขณะนี้อยู่ที่ธราดรนะบีชรีสอร์ทนะฮะบีชรีสอร์ท ที่นครศรีธรรมราชนะฮะ ระหว่างท่าศาลาสีชนนะครับบรรยากาศ ห้องสบายมากนะ มีแอร์เย็นฉ่ำแล้วก็มีสถานที่นั่ง พักผ่อนหย่อนใจนะเยอะแยะ นี่ เดี๋ยวมาดูป้ายเช็คอินของเขานะฮะ แล้วก็นั่งชิลๆนับเย็นๆกินกาแฟ ทะเลสวยนะครับวันนี้ แล้วก็จะมีที่นั่งแบบหลายสไตล์นะคุณจะนั่งแบบไหนก็ได้นะฮะ อย่าลืมฝากแบรนด์ไว้ด้วยนะครับ นี่ มัน เป็นโครงเหล็กนะทำด้วย เชือกนะถักเชือก มั่นใจนะเราจะมีที่นั่งบน ต้นไม้ด้วยสบายด้วยนะนี่นั่ง ชิลๆนะ เล่นกับเด็กๆเรามีที่นั่งตรงนี้ด้วย นั่งสบายนะ จุดชมวิวนี่ฮะ นั่งเป็นเปลขนาดใหญ่ได้หลายคนนะพี่ดูล้างไว้ดีมาก แล้วก็กลางคืนก็ยังมีไฟด้วยสามารถนั่งเลยฮะ ยกเท้า เช้าเช้ากับตอนเย็นนะบรรยากาศดีนะ ก็ขณะนี้ตอนเที่ยงนะแต่ไม่มีก็ <laughs> ฝนตกในทะเลหรือเปล่าวันนี้นะฮะ ก็อย่าลืมมาให้ได้นะ ธราดลนะธราดล บีชรีสอร์ทนะ ท่าศาลานครศรีธรรมราชนะสบาย มีเรือพายัพให้เล่นด้วยนะเรืออะไรเนี่ยเรือ ทะเลสวยนะครับวันนี้ ห้องพักสะอาดมีสระว่ายน้ำด้วยนะฮะ ชายหาดที่สวยงามมากนะ คิดถึงบ้านนะที่สงขลานะ ทุกคนก็ช่วยดูแลนะ บรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นนะสบายสบายเชิญอาหารอร่อยนะครับ สะอาดปลอดภัย นี่ เนี่ย โอ้ดูนะผมไม่กล้านั่งนะใหญ่มาก สบายนะครับ นี่ครับมีที่นั่งด้วยนะ ดูบรรยากาศ ต่อมาเช็คอินกับสกูตเตอร์ตัวนี้ด้วยนะ สวยงามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ รถโซโฟก